ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้รู้สึกสบายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราได้ทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสร้างบารมีเรื่อยมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ บุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาทั้งทางโลกทางธรรม ทั้งทานศีลภาวนา มารวมกัน เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แล้วก็ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆ ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆ พร้อมกับผ่อนคลาย ทุกส่วนร่างกายของเราไปด้วยนะจ๊ะ ตั้งแต่บริเวณเปลือกตา ให้ผ่อนคลาย ใบหน้าของเราให้ผ่อนคลาย ศีรษะ ลำคอ บ่า ไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ผ่อนคลายไปด้วยนะจ๊ะ กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ ให้ผ่อนคลาย ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจไปอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนสำหรับผู้ที่ เข้าถึงดวงธรรมได้แล้ว ก็หยุดใจไปที่กลาง ดวงธรรมใสๆตรงกลาง กลางดวงธรรมใสๆ กลางภายในกลางดวงนะ โดยเริ่มต้นที่ผิว นอกของดวงธรรมก่อน แล้วก็ หยุดใจนิ่ง ถูกส่วนก็จะเข้าไปในกลางดวงธรรมนั้น ซึ่งดวงธรรมก็จะยิ่งชัดยิ่งใส สว่างเพิ่มขึ้น พร้อมกับขยาย ออกไป รอบตัวเลย เราก็จะมีดวงธรรมดวงถัดไป ซึ่งขยายมาจากจุดเล็กๆนั่นแหละ ที่อยู่ในกลางดวงเดิม จะขยายใหญ่ ใจก็จะละเอียดไปอีกมิติหนึ่ง แล้วก็จะนิ่งแน่น นิ่งแน่นกันไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นดวงธรรมในดวงธรรมอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ6ดวง ก็จะเข้าถึง กายภายใน เห็นตัวเอง นั่งสมาธิ อยู่ตรงกลางกาย ตรงกลางตรงนั้นแล้วก็จะขยาย ใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเรากลืนไปเป็น กายเดียวกับ กาย มนุษย์ละเอียดที่อยู่ภายในนะจ๊ะ จะเป็นหนึ่งเดียวเลย ถ้าเราหยุดได้สนิท ก็จะติดกัน เหมือนเป็นเนื้อเป็นหนังชีวิตจิตใจเดียวกันเลย มันจะติด ไปเป็นสิ่งนั้นกายนั้น มันจะใส สว่าง บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นใจจะเกลี้ยงเกลาเพิ่มขึ้น และใจ จะไม่หลุดไปที่อื่นเลย จะหยุดในหยุดหยุดในหยุดอย่างนี้เข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าที่อื่นน่ะ เป็นที่ที่ไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึก สุขใจปลื้มใจพึงพอใจ และเข้าใจในเรื่องราวความจริงของชีวิตได้เลย แต่ถ้าหยุดนิ่งอย่างนี้ ทุกสิ่งที่เราปรารถนาก็จะบังเกิดขึ้นใจก็จะดิ่งเข้าไปเรื่อยๆดิ่งไป จากกายในกายส่งกันต่อไป ผ่านดวงธรรมชุดหนึ่งหกดวง จะเป็นชั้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 นเข้าไปอย่างเนี้ย ผ่านกลางกายมนุษย์ละเอียดก็เข้าถึงกายทิพย์ เห็นกายทิพย์ ในทำนองเดียวกัน ในกลางกายทิพย์ หยาบก็ จะหลุดเข้าไปเรื่อยๆกลางที่เดียวแต่ต่างความละเอียด ต่างมิติ ต่างสภาวธรรม จะเข้าไปเองเนี่ย จะไปเป็นชั้นๆอย่างเนี้ยถอดออกเป็นชั้นๆหลุดพ้นไปทีละชั้น เราก็จะเข้าถึงกายต่างๆที่มีอยู่ภายใน มีอยู่แล้วภายในมายาวนาน ติดอยู่อย่างเนี้ยในกลางตรงนั้น กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหมกายอรูปพรหม กระทั่งถึงกายธรรม โคตภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีแล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ แต่ละกายก็จะมีกายละเอียดของกายนั้น ซ้อนๆกันอยู่ภายใน กายที่หยาบกว่า เป็นชั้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 นเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งทั้งหมดที่ก็เป็นแผนผังของชีวิต ที่ติดมายาวนาน ติดมา กับตัวของเราแต่เราไม่รู้ เราพยายามมาเขาอวิชชาเอาธาตุธรรมของเขานมา หุ้มเคลือบ เอิบอาบซึมซาบปนเป็นสวมซ้อนลอยใส่ บังหมดทุกที่ทุกทาง จนกระทั่งเราไม่รู้อะไรเลย แม้กระทั่งไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย จึงทำให้ไปขวนขวายในการแสวงหาความรู้นี่แหละ ครับปิดครับบังเอาไว้ จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น จึงมาแนะ วิธีที่จะรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ที่เขาปิดบังเอาไว้ โดยวิธีการที่ คนมองข้ามไปเนี่ย ที่การที่ง่ายๆประหยัดสุดประโยชน์สูง คือปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็ทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียว หยุดนี่แหละจึงเป็นตัวสำเร็จให้เราหลุด พ้นจากความไม่รู้ละ มาสู่ความรู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอด ในธรรมทั้งปวง ในเรื่องราวต่างๆของชีวิตเรา ที่เนื่องโดยกับชีวิตภายในกายในกายเหล่านั้น แล้วก็เนื่องไปถึงสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย จะเนื่องกัน เพราะฉะนั้นนี่เราก็มา หยุดใจ นิ่งนุ่มเบาๆให้ใจใสๆเราจะได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราดังกล่าวนะจ๊ะ แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญ ที่ยิ่งใหญ่ ที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ได้ เมื่อบุญเกิดขึ้นมันจะเป็นดวงใสๆบุญญาธาตุบรวมตัวจะเป็นดวง เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า จะเกิดขึ้นตรงนี้ ก็ให้หยุดใจนิ่งนุ่ม เอาไว้ภายใน อย่างสบายสบาย หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ ก่อนนี้เราก็นึกถึง ปัจจัยไทยธรรมที่เราจะนำมาสร้าง มหาทานบารมีในวันนี้เนี่ย น้อมเอาไว้ที่กลางกายนะจ๊ะ น้อมเอาไว้กลางกาย เพราะว่าเป็นปัจจัยที่หาได้ในยามยาก ท่ามกลางสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่เรามีความมุ่งมั่นใจตั้งมั่นจะสร้างบารมี จึงได้นำมา สร้างบารมีเนี่ย ด้วยความปิติยินดี เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้ถูกหลักวิชา น้อมไว้ในกลางกาย แล้วก็อาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย คุณยาจารย์ของเราเป็นต้น อาราธนาท่าน ประกอบวิชาธรรมกาย น้อมนำปัจจัยไทยธรรมนี้เนี่ย ไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อให้มหาทานบารมีนี้ เป็นมหากุศล ผลบุญที่ จะส่งเสริมสนับสนุนให้เราได้มีอุปกรณ์ในการสร้าง บารมี ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นอุดมไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ ให้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ในครอบครัว สัมมาทิฏฐิครอบครัวธรรมกาย ให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท สั่งสมบุญบารมี ทั้ง10 ทัศ ไปจนกระทั่งหมดอายุไข ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คนภัยคนพาลก็ให้ห่างไกล บัณฑิตนักปราชญ์ก็ให้เข้าใกล้ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุน เกื้อกูล ในการสร้างบารมีของเรา ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้ได้บรรลุธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิชาธรรมกาย อย่างถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ปัจจุบันชาติ เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เศรษฐกิจ จะตกต่ำเพียงไหนจะขึ้นจะลง ขอให้ อานุภาพแห่งบุญที่เราได้ทำเอาไว้ ในวันนี้และทุกๆบุญ ส่งเสริมสนับสนุนให้เราได้ทวนกระแส ให้มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คู่บุญ คำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียน ก็ให้ เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ รับราชการก็ให้ราบรื่น อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ในปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ให้บุญหล่อเลี้ยงรักษา ให้เป็นอัศจรรย์ทีเดียว ในเราอธิษฐานจิตไป